ก่อนทำหลังทำ
ก็ ที่ภูมิพอใจมากๆก็ช่วงความเร็วต่ำนะครับ ที่เร่งแล้วมันขึ้นแบบปื๊ดเลย แต่ว่าคนละเรื่องเลยครับ น่าจะได้สัก
ดีกว่าเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
เท่าตัวเท่า
มาดู ไททันครับปี 2012 โอเคมา โฟอันนี้เป็น ขับ2แล้วใช่ไหมครับ
ขับสี่ครับ
ไม่ปลดเป็นขับ2ไหม
อ๋อขับสองครับอันนี้
ปลดเป็นขับ2แล้วนะ
ขับสอง
โอเคนะ มาดูของเดิมก่อนนะครับว่าเหงาขนาดไหน แต่คันเร่งจมแล้วนะครับไม่ไปเลยเนาะ
ไป
มันมาเนี่ยมันค่อยๆมาค่อยๆอืดค่อยๆขึ้นมันเลยขี่แล้วเหนื่อยครับ แล้วพอเป็นขับสี่แล้วพวกนี้แล้วบางทีมันเปลี่ยนยางก็เลยหนักก็เลยค่อนข้างอืดกินน้ำมัน อ่ะเดี๋ยวดูของเดิมก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวอัดข้อมูลแล้วเดี๋ยววัดอีกทีเนาะครับ เชิญเลยครับจะดู วัดของ ประมาณ149ครับแรงบิด303นะครับ นี้ไททันนะครับปีอันนี้ปี 2012 เนาะ
ใช่ครับใช่
12 นะครับ เป็น 4W ของเก่าอืดมากเลยใช่ไหมครับรอรอบ
เออช่วงต้นนี้อืดมากจริงต้น
ครับโอเคเดี๋ยวแก้ไขให้ครับ ไงคนละเรื่องไหมครับ แตะปุ๊บมาเลยเนาะ
โอเคครับ
เนี่ยแตะปุ๊บเราลองแตะดูครับ ไม่ต้องซื้อคันเร่งแล้วเนาะ โอเคมาเดี๋ยววัดแรงม้ากันเลยก็ได้ครับ ไปฝั่งนู้นเลยครับเดี๋ยว อ้อมไปเลยครับ เดินอ้อมไปนิดนึง โอเค อันนี้ก็เราวัดที่เกียร์4เกียร์เดิมนะครับ อันนี้คือผม boost เท่าเดิมนะครับไม่ได้เพิ่ม boost เพิ่มอะไรควันไม่มีนะครับเมื่อกี้แตกควันไม่มี แรงบิดขึ้นมาประมาณ100นะครับ เดี๋ยวไปดูกราฟกันดีกว่า แรงม้าก็ประมาณขึ้นมาประมาณสัก30กว่าตัวน่าจะพอแล้วเนาะแรงบิดแต่แรงบิดมันขึ้นไป100เดี๋ยวไปดูกราฟแรงม้ากันดีกว่าครับ โอเคเชิญครับไปดูกราฟกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวัดทุกเกียร์ให้ดู โอเคอันนี้ของเก่าเนี่ยครับ149นะอันนี้เป็น170กว่านะครับ แรงบิดของเดิม300กว่าเป็น400กว่านะ405นะโอเคนะ303ครับ405แรงบิดต่างกันประมาณ100แต่ว่า boost เท่าเดิมนะครับไม่ได้เพิ่ม boost ไม่ได้เพิ่มอะไรแต่เทอร์โบมันจะทน แล้วก็ควันไม่ดำแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องคันเร่งมันรอรอบแหละเดี๋ยวไปลองขี่ดูแล้วมาดูคอมเมนต์อีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งทุกเกียร์ดูครับ ขึ้นรถอีกทีครับเดี๋ยวดูว่าปลดล็อกความเร็วเป็นยังไง อัตราความเร็วปลายได้ประมาณไหน โอเค โอเคนะโอเค ไปได้อีกนะพอก่อน ตัวยางก็ยางไม่ได้ออกแบบเป็นความเร็วสูง ของเก่านี้เหยียบ140แล้วจุดธูปไหว้เจ้าแล้วครับกว่าจะขึ้น อันนี้เดี๋ยวจะวิ่งดูว่าเมื่อก่อนเราขี่ออกตัวอืดรอรอบแต่ไม่มาเกียร์ไม่คลิกแล้วนะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง เพราะที่นี้ผมไม่เน้นเรื่องควันดำเรื่องอะไรพวกนี้ไม่เอาครับ โอเค อันนี้เข้าออกตัวก็ประมาณ600กว่านะ โอเคเดี๋ยวไปวิ่งทดสอบดูนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูฟังคอมเมนต์ดูครับผมได้ครับ ก่อนทำหลังทำ
ก็ ที่ผมพอใจมากๆก็ช่วงความเร็วต่ำนะครับ ที่เร่งแล้วมันขึ้นแบบปื๊ดเลย แต่ว่าคนละเรื่องเลยครับ น่าจะได้สัก
ดีกว่าเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
เท่าตัวเท่า ประมาณสัก100%เลยครับ ผมยอมเลย
100% แล้วควันเคินไม่มีดำนะครับ
ไม่ได้มองครับ แต่ไม่ปกติมันไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีเลยนะแล้วก็คันเร่งไฟฟ้าไม่ต้องซื้อเนาะ
ครับ เอาไม่ซื้อแล้ว
ไม่ต้องซื้อแล้วเพราะมันปรับได้แล้วเพราะว่าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
torque แรงมงแรงบิดมันก็เห็นแล้วว่าดีกว่าเดิมหรือเปล่าครับ
ครับใช่ครับ
ออกตัวก็ ESR ได้แล้วครับ
ออกตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยตอนนี้ <laughs> แต่เที่ยวเก่านี่
<laughs> happy โอ้นี่ขนาดขับมาจากนี่ขับจากระยองเหรอหรือจากที่ไหนมา
ไม่ครับผมอยู่ตรงนี้เองครับผมอยู่ไอ
อ๋ อแสดงว่าคันฟอร์ดเมื่อกี้มาจากระยอง
อาคารเมื่อกี้ไม่อยากจะออกครับชลบุรีครับ
โอเค ได้ครับผม
ครับผม
happy นะครับผม
ครับปี้ครับ
ครับครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับครับลองดูอันนี้เข้าผมเข้าใจดีนะ